ตรงหาความชันของเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นตรงที่ผ่านจุดหนึ่งศูนย์และศูนย์หนึ่ง ขั้นตอนแรกนะคะ เราหาความชันของเส้นตรงนี้ออกมาก่อน พี่ให้เป็น แอล สอง แล้วพี่จะให้เส้นตรงที่เราต้องการจะหาเนี่ยเป็น แอล หนึ่ง นะ เส้นตรง แอล สอง หาความชันมันออกมา ความชันก็คือ y สองลบ y หนึ่งส่วน x สองลบ x หนึ่งใช่ไหม พี่ให้เอาอันนี้เป็น x หนึ่ง y หนึ่งแล้วก็อันนี้เป็น x สอง y สอง อ่าก็เป็นหนึ่งลบศูนย์ส่วนศูนย์ลบหนึ่งได้ความชันออกมาเป็นลบหนึ่งซึ่งถ้าเส้นตรง แอล หนึ่ง ตั้งฉากกับเส้นตรง แอล สอง แปลว่าความชันของเส้นตรง แอล หนึ่ง คูณความชันของเส้นตรง แอล สอง จะเท่ากับลบหนึ่งเรารู้แล้วว่าความชันของเส้นตรง แอล สอง เป็นลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นความชันเส้นตรง แอล หนึ่ง ของเราก็คือเท่ากับ หนึ่งนั่นเองนะคะ ข้อนี้ก็ตอบความชันของเส้นตรง แอล หนึ่ง ตอบหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วค่ะ